เริ่มมาจากที่ทางอาจารย์ง่ายงามได้มีเครือข่ายในพื้นที่อยู่ แล้วก็สสสได้ประกาศให้ทุนมหาวิทยาลัยช่วยเหลือน้ำท่วม ก็เลยรวมกันเขียนโครงการส่งให้สสสไปเมื่อสิ้นเดือนธันวา ตอนนี้ระหว่างนี้ก็จะพิจารณาว่าจะให้เราหรือไม่ให้ เราก็มาคุยกันก็ได้กรอบห้าประเด็นใหญ่ๆที่จะจะลงไปในห้าตำบลนี้ ตอนนี้เท่าที่จำได้เนี่ยก็ก็มีเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจเรื่องเส้นทางน้ำไหล เรื่องความมั่นคงด้านอาหาร แล้วก็เรื่องการเรียนรู้ของเด็ก แล้วก็คนในชุมชนว่าถ้ามันมาอีกเนี่ยเราจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมกันยังไง แนวโน้มเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งขึ้น ตอนนี้โครงการนี้ไม่ได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้า การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยก็ต้องฝากท้องถิ่นกับส่วนราชการอื่นไป ของเราเนี่ยเราจะไปสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้มันเกิดขึ้นและเป็นการแก้ปัญหาในระยะต่อๆไป เช่นปีนี้ที่มาอีกเนี่ยเราจะแก้ปัญหากันยังไง เราก็หวังว่าเราน่าจะได้ทุนสนับสนุนจากสสนี้ถ้าไม่ได้เนี่ยทางอาจารย์ง่ายงามก็พยายามจะเริ่มโครงการนี้ซึ่งมีพื้นฐานกับเครือข่ายไว้แล้ว ก็จะเริ่มทำกันไปก่อน อันนี้ก็เร็วๆนะครับ เท่าที่จำได้เพราะว่าเขียนเสร็จก็เริ่มไม่จำแล้ว เดี๋ยวได้กลับมาค่อยมาดูอีกทีว่าจะทำอะไร ก็ยังยังถ้าได้เนี่ยก็ยังต้องการจากทุกหน่วยงานเข้ามาช่วย เพราะว่าเวลาเราไปในพื้นที่ผมคิดว่ามันไม่มีใครหน่วยงานเดียวที่จะไปทำได้ทั้งหมด มันต้องช่วยกันหลายหน่วยงานบูรณาการกันเข้าไปทำก็จะเกิดประโยชน์ต่อชุมชนในพื้นที่มากที่สุด โดยเฉพาะองค์กรจากท้องถิ่นนะซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่อยู่ บางทีหน่วยราชการพูดพูดเสร็จเอาตัวผู้บริหารย้ายอย่างเงี้ยแต่ว่ายังยังผิดหวังอยู่เรื่องนะท่านนายอำเภอกำแพงแสนเนี่ยประกาศเกษตรอินทรีย์ที่กำแพงแสนเจ็ดเดือนท่านย้ายไปแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรเราอยู่เราก็ยังทำกันต่อ ก็ส่วนระดับนโยบายก็เป็นนโยบาย ส่วนในพื้นที่เนี่ยโดยเฉพาะอบตเนี่ยผมคิดว่าเขาอยู่ตลอด ต้องต้องร่วมกันช่วย ซึ่งบ่ายนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ทางชุมชนห้าชุมชนจะเขียนโครงการส่งสคสในส่วนของชุมชน ก็ผนวกแล้วเราก็จะตรงกัน แล้วเราก็จะเริ่ม